สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆ พ้อกันอีกตามเคยเด้อจ้า มื้อนี้มาให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศรอบๆ เนาะพี่น้อง เพราะว่ากลับมาจากซื้อของก็เลยสิถ่ายเบิ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้มีแดดแต่ว่าหนาวหนาว ประเทศ finland ตอนนี้หนาวมากๆ ตอนนี้ก็ติดลบ 14 องศา แต่ว่าความรู้สึกคือมันจะหนาวถึงติดลบ 23 แล้วจ้ะ ให้ความรู้สึกว่าออกไปข้างนอกนี่หนาว หนาวสุดๆ พี่น้องเอ้ย เวลาออกจากบ้านก็ต้องใส่ถุงมือ ใส่พวกแจ็คเก็ตเสื้อแขนยาวนะจ๊ะ อันนี้ก็บริเวณโดยรอบเนาะพี่น้อง ก็สิถ่ายเบิ่งเนาะจ้ะ ไอ้ที่ได้พากย์เสียงเอาบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ตอนที่ถ่ายนั่นคือว่า มันเว้าบ่ได้จ้ะ มันหนาว หนาวคักๆ คือแบบมันเย็นเยือกสุดๆ นะจ๊ะ แต่ว่าอยากถ่ายบรรยากาศเบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้มีแดด งามๆ จ้ะ เวลามีแดดออก แต่ว่าแดดนี่ก็บ่ได้ช่วยให้อุ่นขึ้น เพราะว่าส่วนมากถ้ามื้อใดมีแดดนี่สิเฮ็ดให้หนาว หนาวกว่าปกติเนาะพี่น้อง พุ้นนะ อันนี้ก็บริเวณโดยรอบ ย่างลัดมาเนาะจ้ะ กำลังสิย่างกลับบ้าน ขาวจนโพนพี่น้อง แนมบางใดก็มีแต่หิมะ พุ้นนะ แดดส่องมามันก็เฮ็ดแบบว่าให้งามขึ้น เห็นบ่ แดดส่อง มันสิให้แบบสว่างขึ้น เพราะว่า 2 เดือนแล้วจ้ะ ที่ว่าบ่ค่อยมีแดด เพิ่งเริ่มมีอาทิตย์นี้ ก็พยายามสิเฮ็ดคลิปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมนะจ๊ะ อาจสิมีคลิปกินแหน่ คลิปแบบเที่ยวแหน่ คลิปแบบถ่ายบริเวณรอบๆ แหน่จั่งซี้นะจ๊ะ ก็คือบ่ได้เป็นคลิปตายตัวที่ว่าต้องกินโชว์อย่างเดียวเนาะพี่น้อง ก็อยากถ่ายทอดให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ การเป็นอยู่นะจ๊ะ ย่างเร็วก็บ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าลื่น เพราะว่าถ้าใส่รองเท้าบ่ดีจั่งซี้นะจ๊ะ ย่างสิ มันเฮ็ดให้เฮาลื่นได้ แขนหักได้ เฮาต้องย่างระมัดระวังเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ แดดส่อง งามงาม ฤดูหิมะตกก็งามไปอีกแบบหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็บ่ได้มายาวส่ำใดเนาะพี่น้อง มาแบบสั้นๆ เนาะจ๊ะ ขอฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อจ้า